สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย อยากพูด ด่า เม้น แรง ลุงป้า หมอปลา น้ำฟ้า อุ๊บ ช่องมงลงคือใคร หยิบยกมาคุยกันค่ะพี่น้องคะคุยกันแบบสบายๆอย่าซีเรียสอย่าอย่าอินเกินไปค่ะพี่น้องคะเบาได้เบานะคะพี่น้องคะกรณีที่ไม่ว่าอะไรก็ตามช่วงที่มีเหตุการณ์กรณีเฉพาะลุงพลป้าแตนที่โด่งดังนี่แหละค่ะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นกรณีคดีหรือจะเกี่ยวกับที่ได้ข้าวได้ของแล้วโด่งดังจากผู้สงสัยกลายเป็นสงสารในด้านผู้ถูกสงสัยกับผู้สงสัยก็เป็นข่าวเป็นคราวเจ็ดเดือนกว่าอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะอยากจะเล่าอย่างนี้ค่ะว่าช่องมาดามหน่อยช่องฮักนะสวีเดนกรณีที่เป็นยูทูบเบอร์ของมาดามหน่อยเนี่ยยังยืนยันว่าเสนอข่าวอะไรก็ตามเป็นกลางแต่ขณะเดียวกันการที่เราได้ยินได้ฟังข่าวมาเราก็ไม่ได้ไปอวยฝ่ายใดฝ่ายใดเพียงแต่ว่าบางทีเราก็ติบ้างติในสิ่งที่เราเห็นติในสิ่งที่เราคิดก็คือเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือการวิเคราะห์วิจารณ์มาดามหน่อยก็มีจิตสำนึกอยู่เสมอว่าไม่เคยที่จะไปทำกันแนะกันแหนใครให้ใครเสียหายนั่นคือหลักจริงๆขณะเดียวกันทุกคนก็มีสิทธิวิจารณ์ได้เพราะ ทุกคนที่วิจารณ์ก็คือคุณอยู่ในกระแสไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสงสัยเองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกสงสัยเองก็มีการวิเคราะห์วิจารณ์ล่ะค่ะพี่น้องขาการวิเคราะห์วิจารณ์ก็คือตำหนิเพื่อก่อเชิงวิเคราะห์เชิงวิจารณ์เชิงแนะนำล่ะค่ะพี่น้องขานั่นคือที่มาที่ไปช่องฮักนะสวีเดนโดยเฉพาะมาดามหน่อยเนี่ยแล้วที่สำคัญก็คือการวิเคราะห์วิจารณ์มันก็จะมีกระแสก็ย่อมย่อมยอมรับล่ะค่ะพี่น้องขามีปัญหาด้านบวกด้านลบมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีการวิเคราะห์วิจารณ์มีการคอมเมนต์ก็รับได้แหละค่ะพี่น้องขาจะบอกว่าไม่ให้คนอื่นแสดงความคิดเห็นมันก็ไม่ใช่แต่คราวนี้มาดามหน่อยจะมาเอาง่ายๆว่าการที่ทำแบบนี้ เบาหน่อยก็ดีค่ะพี่น้องขาเพราะบางคอมเมนต์ไม่ว่าจะคอมเมนต์ช่องมาดามหน่อยเองมาดามหน่อยพูดเองที่โดนด่าโดนคอมเมนต์แรงๆหรือการที่ทำคลิปแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจใครบางคนบางฝ่ายแล้วก็จะมี เอฟ ซี ด่ากันเองคอมเมนต์กันเองเสียหายค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มาดามหน่อยวันนี้หยิบยกมาคุยคร่าวๆให้ฟัง ก็คงจะยาวหน่อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ไม่เป็นไรจริงๆแล้วมาดามหน่อยอยากทำการไลฟ์สดล่ะค่ะพี่น้องแต่มันทำไม่ได้เพราะว่าบ้านมาดามหน่อยนี่เป็นบ้านที่นอกเมืองค่ะพี่น้องค่ะเป็นบ้านส่วนตัวที่อยู่นอกเมืองห่างจากตัวเมืองของประเทศสวีเดนในเมืองเล็กๆเนี่ยห่างอยู่ประมาณ สี่ห้า โลประมาณแต่เครือข่ายสัญญาณมันไม่ถึงก็ก็เลยไม่สามารถที่จะทำการไลฟ์สดได้ค่ะพี่น้องค่ะจริงๆแล้วอยากไลฟ์สดอยากพูดอยากคุยโดยตรงเหมือนกันเพราะจุดประสงค์มาดามหน่อยที่ทำช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยช่องฮักนะสวีเดนเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าร้ายใครแต่เห็นข่าวเห็นข่าวอาจจะเห็นข่าวจากคนอื่นพูดก็นำมาวิเคราะห์หรือเห็นข่าวที่เราพูดเองเห็นเองเอามาวิเคราะห์เองมันก็มีที่มาที่ไปแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็อย่างที่บอกมีคอมเมนต์มีด่ามีว่ากันอยู่แล้วมันทำได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่บางครั้งบางคราวก็เบาได้ก็เบาอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเล่าค่ะพี่น้องคะโอเคเรามาเข้าประเด็นกัน <coughs> อย่างที่บอกเลยค่ะพี่น้องคะขึ้นหัวข้อว่ามีการเม้นกันด่ากันว่ากันรุนกันแรงไม่ว่าจะทำคลิปอะไรก็ตามเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนไม่ว่าจะเป็นทางบวกทางลบอะไรก็ตามจะมีคอมเมนต์คอมเมนต์ด่ามาดามหน่อยคอมเมนต์ เอฟ ซี ด่ากันเองบ้างและก็ตอนท้ายมาดามหน่อยจะมาเล่าสู่ฟังว่าช่องมงลงเนี่ยใครๆก็รู้แหละค่ะพี่น้องคะทำไมเขาถึงดังเหมือนกับว่าระยะหลังนี่เวลามาดามหน่อยทำคลิปอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมีคนมาคอมเมนต์ก่อนหน้านั้นก็จะบอกว่าเออมาดามหน่อยเข้าไปดูช่องนี้นะเพราะว่ามาดามหน่อยเหมือนกับว่าพูดพูดข่าววิเคราะห์วิจารณ์ข่าวเชิงลบไม่เป็นจริงเป็นการที่รู้ไม่จริงแล้วเอามาพูดประมาณแล้วก็ให้แนะนำไปฟังช่องมงลงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยก็จะมาแชร์ไอเดียว่าช่องมงลงเนี่ยน่าจะเข้าใจนะพี่น้องเนาะช่องมงลงนี่เป็นใครกันแน่ตามสไตล์มาดามหน่อยที่คิดก็อยากเอามาเล่าค่ะพี่น้องค่ะโอเคเรามาคุยกันกรณีคอมเมนต์ด่าแรงค่ะพี่น้องค่ะอันแรกอย่างที่บอกกรณีที่ไม่ว่าจะทำคลิปอะไรก็ตามไม่ว่าจะทำอะไรยังไงก็ตามไม่ว่ามาดามหน่อยช่องฮักนะสวีเดนทำคลิปก็ตามหรือช่องอื่นก็ตามเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนี่ยก็ไม่ผิดการคอมเมนต์การแชร์ไอเดียการแสดงความคิดเห็นก็ถือว่าไม่ผิดล่ะค่ะพี่น้องค่ะทุกคนมีสิทธิ์ทำได้อันนี้เราก็ต้องยอมรับอันนี้ก็คือเป็นคนโซเชียลมันต้องยอมรับให้ได้มันต้องทำใจให้ได้มันต้องทำเหมือนกับว่า คอมเมนต์ได้แสดงความคิดเห็นได้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะไม่มีใครห้ามใครหรอกตรงนั้นมันก็มีสองฝักสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสงสัยเองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกสงสัยไม่ว่าจะเป็นหมอปลาภรรยาออกมาไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นคุณอุ๊บออกมามีกระแสข่าวดราม่ากันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายโอเคมันก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้แต่มาดามหน่อยเอาแค่จุดเดียวค่ะพี่น้องค่ะเบาได้เบาค่ะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะขออยากจะมาเล่าหยิบยกมาเล่าวันนี้เอาอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดอันนี้เราพูดแค่กรณีเจ็ดเดือนที่ผ่านมากรณีเด็กหญิงสามขวบเสียชีวิตปริศนาก็ยังไม่ได้คำตอบนั่นคือที่มาที่ไปข่าวก็จะออกมาโอ้ยเดี๋ยวจะโดนจับเดี๋ยวจะคนออกหมายจับคนนั้นมีชื่อโยงไปหาคนนั้นแล้วตำรวจจะสรุปดีคดีเร็วๆนี้มีพยานหลักฐานแต่ละวันพยานหลักฐานออกมามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่คนฟังอย่างเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมขณะเดียวกันมันก็จะกลายเป็นว่าสองฝั่งสองฝ่าย ไม่ว่าใครจะทำคลิปอะไรก็ตามยิ่งช่วงหลังๆนี่ก็จะมีการทำคลิปเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนที่ขัดใจกันกับอุ๊บก่อนหน้านั้นขัดใจกันกับหมอปลาก่อนเอ่อตามมาหมอปลาแล้วก็ลามไปถึงน้ำฟงน้ำฟ้าไปด่าไปทอไปบูลลี่เขาไปนู่นไปนี่เขาประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งมาดามหน่อยก็เห็นจากคลิปคนอื่นที่เขาลงไม่ว่าจะเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพลอะไรยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์ในกรณี character ของลุงพลมาดามหน่อยบอกอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะออกตัวไว้ก่อนว่ามาดามหน่อยทำคลิปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเจ็ดเดือนเนี่ย <coughs> เหตุการณ์ที่กกอกเจ็ดเดือนเนี่ยไม่ได้บอกว่าไปเข้าข้างใครไม่ได้บอกว่าอวยใครเห็นอะไรแล้วก็เล่าตามนั้นค่ะพี่น้องคะแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ใช้วิจารณญาณเราเป็นคนที่ดูอยู่เป็นผู้ชมผู้ฟังนี่แหละค่ะพี่น้องคะ มาดามหน่อยเป็น เอฟ ซี ทุกฝ่ายทุกฝ่ายนี่หมายถึงว่าฝ่ายสูญเสียมาดามหน่อยก็เป็น เอฟ ซี แรกๆมาดามหน่อยก็สงสารแต่มาดามหน่อยวิจารณ์แค่ว่าการที่เขาออกมาการที่เขาวิจารณ์การที่เขาตอบออกสื่อมันไม่ควรที่จะตอบออกสื่อแบบนั้นหรือเป็นการที่ เหมือนกับว่าไม่อยากจะให้ข่าวอยู่เงียบๆดีกว่าอะไรยังไงหรือบางทีการตอบก็ไม่ทำให้สงสารนั่นแหละที่ที่มาดามหน่อยอธิบายว่าคนสูญเสียมันมีคนสงสารอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราเองไม่ได้รู้ว่าใครเป็นคนลงมือทำทำไมสงสัยแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้เราก็วิจารณ์ไปตามเนื้อข่าวแต่เราไม่เคยไปฟันธงว่าใครผิดใครถูกเธอเป็นคนทำใครเป็นคนทำก็ไม่ใช่ฝ่ายสูญเสียเราก็สงสารเป็นปกติแต่มาดามหน่อยวิจารณ์แค่ว่าการสูญเสียมันก็เป็นคนที่ทุกคนสงสารอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะแต่การตอบการออกมาพูดการนู่นการนี่บางทีมันก็ต้องคิดก่อนเพราะว่าคุณอยู่ในกระแสแล้วเนี่ยมันก็ลืมเหมือนกับว่านั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยวิจารณ์ส่วนลุงพลเองมาดามหน่อยก็วิจารณ์ต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อคุณเป็นตาสีตาสาก่อนหน้านั้นแต่คุณก็อยู่ในกระแสประชาชนให้ความนิยมชมชอบคุณแล้วคุณรักษาตรงนี้ไว้การที่ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ควรทำนั่นคือเป็นสิ่งที่วิเคราะห์วิจารณ์เชิงแนะนำเชิงติเพื่อก่อล่ะค่ะพี่น้องคะติเตือนติติงบ้างเพื่อก่อล่ะค่ะไม่ได้บอกว่าไปเข้าข้างใครไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกฉันรักฝ่ายนี้เอาฝ่ายนี้นะนั่นคือที่มาที่ไปของช่องฮักนัสวีเดนกรณีมาดามหน่อยเอามาวิเคราะห์วิจารณ์ก็เป็นที่มาที่ไปว่ามีคอมเมนต์ตั้งแต่ต้นล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ไม่ต้องมาแย้งมาดามมาดามหน่อยว่าการที่พูดถึงคนอื่นแล้วเขาจะไม่ให้วิจารณ์จะไม่ให้เขาแสดงความคิดเห็นจะไม่ให้เขาไม่ว่าเลยแหละว่าได้คุยได้เขียนได้เม้นได้ค่ะพี่น้องขาแต่แค่คำว่าเบาหน่อยก็จะดีมาดามหน่อยพูดหลายคลิปว่า <coughs> เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้สูญเสียไม่ว่าจะเป็นเป็นฝ่ายที่ถูกสงสัยอะไรก็ตามมันไม่มีใครตายแทนกันได้แม้กระทั่งชีวิตประจำวันของเราเองก็เหมือนกันมันก็ไม่มีใครที่จะมานั่งตายแทนกันได้หรอกค่ะพี่น้องขาเพียงแต่ว่าเอาเป็นกลางๆอย่าไปอินกับเรื่องมากอย่าไปนี่มากไปใส่อารมณ์ไปว่าใครไปว่าอะไรใครผิดใครถูกฉันเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ แม้กระทั่งมาดามหน่อยโดนด่าก็คือมึงพูดไม่จริงมึงเห็นไม่จริงมึงอะไรไม่จริงบางทีเราก็บอกว่าข่าวคือข่าวบางทีเราได้ยินมาเป็นแบบนี้มาดามหน่อยก็ใช้คำว่าหรือเปล่าหรือไม่ใช่เหรอมันก็เป็นส่วนที่ประกอบกันไม่ใช่ว่าไปฟันธงไปว่าไปด่าเขานั่นคือที่มาที่ไปอย่างที่ทุกคนทำคลิปหลายคนไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์อยู่สถานที่จริงเองอยู่พื้นที่เองหรือคนที่อยู่ข้างนอกสไตล์ของเขาเรียกอะไรยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็ต้องเสนอแหละค่ะพี่น้องค่ะเสนอด้านนั้นด้านนี้เขาเห็นอะไรเขาก็เสนออย่างมาดามหน่อยติติงลุงพลก็คืออย่างที่ยูทูบเบอร์อยู่ตรงนั้นมันก็ไม่มีบ้างล่ะคนที่เห็นด้วยคนที่ไม่เห็นด้วยแต่ในเมื่อเขาอยู่ในพื้นที่มาดามหน่อยพยายามอธิบายว่าแต่ในเมื่อเขาอยู่ในพื้นที่เขาก็ต้อง เข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตามถ้าเขาไปฟันธงเกินไปไปแสดงความคิดเห็นตรงข้ามกับสิ่งที่ลุงพลต้องการเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอาชีพนั้นได้อันนี้เราก็เข้าใจก็จะกลับมาโดนคอมเมนต์โดนด่าโดนวิจารณ์อีกอันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นด่ามาดามหน่อยเองทางช่องฮักนะสวีเดนหรือเวลาทำคลิปอะไรก็ตามใครคนอื่นยูทูบเบอร์หลายช่องทำคลิปลงอะไรก็ตามก็จะไปดุไปด่าไปว่าไปกับคนเรามันมีผิดพลาดได้ค่ะพี่น้องคะแต่ในบางสิ่งบางอย่างถ้าเราเสพข่าวจริงๆติดตามข่าวจริงๆเราก็ให้โอกาสกันเราไม่ใช่ว่าพอไปโดนแล้วจะไปเหยียบไปซ้ำกระหน่ำซ้ำเติมเขามันก็ไม่ใช่อย่างเช่นทุกวันนี้ก็เหมือนกันกรณีที่ก่อนหน้านั้นมีปัญหากับอุ๊บเคลียร์ใจกันแล้วแต่หากเราไม่รู้ในส่วนในใจก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เราก็มีสิทธิ์วิจารณ์ในสิ่งที่เราเห็นอย่างกรณีที่ลุงพลป้าแตนมีปัญหาพญาครุฑพญานาคหรือใครเป็นใครเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่วิจารณ์เพราะว่าเราเห็นตามนั้นแต่การวิจารณ์วิเคราะห์นี่วิเคราะห์จากที่การเห็นถ้าเห็นแล้วในบางสิ่งมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างมันก็ไม่มีใครได้ไปนั่งฟันธงเพียงแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะทำอย่างเช่นมาดามหน่อยทำคลิปก่อนหน้านั้นเตะกล่องมาดามหน่อยก็วิเคราะห์บอกว่าถ้าพูดตามความเป็นจริง character ลุงพลก่อนหน้านั้นเราเห็นตั้งแต่เดือนแรกเพราะว่ามาดามหน่อยก็คือเป็นคนที่ติดตามข่าวตั้งแต่ต้นแต่ไม่ได้เสนอเจ็ดเดือนผ่านมามาดามหน่อย ผ่านมา สามสี่ เดือนถึงได้มาเสนอเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราดูข่าวตั้งแต่ต้นขณะเดียวกันก็คือพอเราทำอาชีพยูทูบเบอร์อย่างที่ว่าการที่เราออกมาพูดมาคุยมีคนติดตรงติดตามมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาดามหน่อยก็หนึ่งในนั้นที่เสนอข่าวลุงพลแล้วก่อนหน้านั้นมาดามหน่อยทำยูทูบเบอร์เนี่ยมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยทำมาเนี่ยจะสิ้นปีนี้ก็คือครบหนึ่งปีแต่ห้า หก เจ็ดเดือนแรกมีคนแค่หลักพันแต่พอมาเสนอข่าวลุงพลมาดามหน่อยไปมีคนยอดวิวสี่ล้านกว่าแล้วตอนนี้แค่สามเดือนเองสามเดือนให้หลังนี่เองกับพี่น้องขา สามสี่ เดือนนะให้หลังเท่านั้นเองกรณีที่มาเสนอข่าวลุงพลแล้วมีผู้ติดตามขณะเดียวกันเราก็มีจิตสำนึกอิงในสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เห็นข่าวแล้วเอามาวิเคราะห์วิจารณ์มันก็ถือว่าไม่ผิดแต่มีการกระแสตีกลับเยอะแยะโอเคเราก็รับได้แต่เบาหน่อยก็ควรที่จะเบาค่ะพี่น้องขาเบาได้เบาสิ่งที่ต่อมาค่ะพี่น้องขาคราวนี้มาดามหน่อยจะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าในสิ่งที่ไม่ว่าใครจะทำในกรณีที่ออกข่าวไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งช่องทีวีช่องใหญ่ช่องอมรินทร์ช่อง ไทยรัฐทีวีอะไรพวกนี้มีการเสนอข่าวบ้านกกอกเสนอข่าวสตอรี่กกอกเนี่ยมันก็จะมีการแอนตี้มีการดุด่ามีการบอกว่าแบนเบิร์นเบือนอะไรยังไงอันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยมาดามหน่อยอันนี้พี่ขอตามจริงไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ช่องไหนช่องไหนอะไรก็ตามมันก็จะมีสองด้านล่ะค่ะพี่น้องคะคนชอบคนไม่ชอบแต่ถ้าเบาลงมันก็จะดีเพราะว่าการที่ดุด่าว่ากล่าวกันบางทีก็หนักเกินไปบางคนอินเกินไปบางคนเข้าข้างเกินไปอย่างเช่นบางคนพอพูดถึงลุงพลอีกฝ่ายหนึ่งก็มาแอนตี้อย่างหนักอะไรยังไงด่าชนิดที่บางทีรับไม่ได้เลยก็มีบางคนก็พอไปเสนอข่าวอีกฝั่งหนึ่งฝั่งลุงพลก็ไปแอนตี้แบบหนักเกินไปอันนี้ก็คืออินเกินไปค่ะพี่น้องค่ะให้ลดลดลงนิดนึงแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะ smooth ทุกอย่างมันก็จะ perfect ขึ้นแล้วก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าการเป็นกระแสไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอะไรอะไรก็ตามไม่ไม่ว่าจะจำกัดอยู่ที่แค่เรื่องกกอกสตอรี่อย่างอื่นก็มีเหมือนกันเรื่องอื่นก็มีเหมือนกันบางทีอินเกินไปดราม่าเกินไปมันก็ทำให้เหมือนกับว่าเราเรา ยุคนี้มันถือว่ายุค สิบจี ยี่สิบจี ไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องพัฒนานิดนึงกับพี่น้องค่ะโอเคอันนี้คือน่าจะเข้าใจนะพี่น้องนะมาดามหน่อยแค่อยากพูดคนที่ด่าแรงเม้นแรงคนที่อะไรแรงๆนี่เบาได้เบาค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คืออยากฝากมาดามหน่อยคลิปสุดท้ายที่มาดามหน่อยพูดเมื่อวานก็เหมือนกันมีการดุด่ามาดามหน่อยอ่านแหละค่ะแต่บางทีมาดามหน่อยก็ไม่อาจจะตอบไม่อยากจะตอบค่ะพี่น้องค่ะบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยเราก็เข้าใจแต่บางคำก็บางคำก็เหมือนกับว่าด่าแรงเกินไปก็ขอร้องว่าเบาได้เบาโอเคสุดท้ายค่ะพี่น้องคะคราวนี้ มาดามหน่อยมาพูดถึงว่าช่วงหลังๆมันก็จะมีช่องช่องหนึ่งขึ้นมาล่ะค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยให้ชื่อว่าเป็นช่องมงลงนี่แหละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะอ่านผิด เข้าใจผิดก็ขอโทษขออภัยเพราะว่ามาดามหน่อยแค่คิดคิดแล้วก็อยากเอามาเล่าสู่ฟังว่าช่องมงลงคือใครมาดามหน่อยให้ความจำกัดความอย่างนี้ค่ะว่ามาดามหน่อยทำคลิปหลายคลิปก่อนหน้านั้นแล้วก็ระยะหลังนี่จะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยมึงพูดไม่ถูกมึงนู่นมึงนี่ถ้ามึงอยากรู้เรื่องจริงให้มึงไปดูช่องมงลงสิประมาณค่ะพี่น้องคะแล้วคนหนึ่งก็ไปด่ากันพอพูดถึงมงลงคนอื่นก็ไปด่ากันว่าเป็นเป็นการสอนการเสี่ยมการนู่นการนี่ช่องนี้ไม่ดีบางคนก็ไปอวยกันช่องนี้ดีฟังแล้วชัดเจนชอบช่องนี้อะไรยังไงเยอะแยะเต็มไปหมดมาดามหน่อยสรุปอย่างนี้ค่ะว่าช่องมงลงนี่แหละค่ะพี่น้องคะมงลงเนี่ยเขาเปิดช่องเมื่อปีพศสองพันสิบหกค่ะพี่น้องคะก็ตอนนี้สองพันสอง สองศูนย์สองศูนย์ก็ประมาณสี่ปีมาแล้วค่ะพี่น้องคะรู้สึกว่าจะเปิดเปิดเมษาพฤษภาอะไรนี่แหละค่ะพี่น้องคะพศสิบหกแล้วคนติดตามก่อนหน้านั้นก็มีคนไม่เยอะมีคนนิดเดียวแต่ตอนนี้น่าจะ สองสาม หมื่นก็ถือว่า ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพมาดามหน่อยไม่ค่อยดีอ่าเล่าสู่ฟังเล่าต่อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเราถือว่าเรามาดามหน่อยอยากพูดก็แล้วกันช่องมงลงมาดามหน่อยอันนี้คือขอโทษขออภัยผิดก็คืออ่าไม่ได้ไปฟันธงผิดก็คือผิดแต่ความคิดของมาดามหน่อยส่วนตัวช่องมงลงนี่คือใครมาดามหน่อยให้ความจำกัดความว่าเป็นช่อง คนในเครื่องแบบแล้วกันกับพี่น้องคะพูดแบบสวยๆเป็นช่องคนในเครื่องแบบเป็นช่องที่ มาดามหน่อยเห็นนะฟังสำเนียงเพราะว่าโอเคเขาเอารูปลงก็จริงมันสามารถทำได้ค่ะพี่น้องค่ะเราทำอะไรก็ตามมันไม่ได้ออกมาพูดแว่ๆเหมือนมาดามหน่อยเนี่ยเพราะว่าคนอื่นที่เขาทำแล้วออกมาพูดโดยที่ไม่แสดงตัวตนออกมาพูดได้แต่เอารูปคนอื่นใส่เอารูปใครใส่เราก็ไม่รู้แต่บางคนก็มีคอมเมนต์มาดามหน่อยได้ไปอ่านคอมเมนต์ในช่องอื่นที่บอกว่าเออมึงก็ดูมึงก็ไปดูสิเพราะรูปนั้นมันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าเป็นคนนั้นคนไอ้ว่าไม่ใช่คนตามที่มึงคิดเป็นคนนั้นคนนี้ประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้แต่มาดามหน่อยคิดอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะช่องมงลงช่องมงลงเป็นช่องที่คนในเครื่องแบบเครื่องแบบอะไรคะเครื่องแบบก็คือเอาเป็นว่าสีเหลืองดำๆแล้วกันค่ะพี่น้องคะเครื่องแบบมาดามหน่อยหมายถึงนี่ก็คือเป็นสีเหลืองเข้มๆเหลืองดำๆแล้วกันค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คง ถ้าตีความก็คงจะโอเค ทุกคนคงจะเข้าใจมาดามหน่อยคิดอย่างนั้นเพราะว่ามีคนบอกหลาย หลายคลิปที่มาดามหน่อยทำคลิปลงไม่ว่าจะเป็นคนอื่นใครก็ตามแล้วก็มาเขียนบอกว่า ในกรณีช่องมาดามหน่อยลงเขาก็บอกว่า พูดไม่จริงประมาณพูดไม่ได้ถ้ามึงอยากรู้เรื่องจริงมึงก็ไปดูช่องมงลงสิประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วคราวนี้บางช่องก็บอกว่าเออมงลงเนี่ยมันไม่ไม่ควรเพราะอวยเกินไปเอ๊ะใครน่าสงสัยอะไรยังไงมาดามหน่อยฟันธงอันนี้คือฟันธงจากตัวเองนะพี่น้องนะอันนี้ก็คือฟันธงจากความคิดเพราะว่ามาดามหน่อย พูดง่ายๆมาดามหน่อยก็คือหลังจากที่ เอฟ ซี บอกว่าให้เข้าไปดูมาดามหน่อยก็เข้าไปดูเพราะก่อนนั้นนะก็ไม่ได้ติดตามหรอกค่ะพี่น้องขาก็คือการที่มาดามหน่อยเสนอข่าวอะไรยังไงเนี่ยก็คือถ้าเสนอข่าวเรื่องลุงพลก็คือได้ยินจากปากลุงพลได้ยินได้เห็นจากข้อความหรือได้ยินจากที่มีการถ่ายทอดสดจากยูทูบเบอร์แล้วมาดามหน่อยก็จับใจความแล้วเอามาพูดนั่นคือที่มาที่ไปหรือดูข่าวช่องไทยรัฐช่องอมรินทร์ทีวีนั่นคือสิ่งที่จับมาแล้วมาเล่าแต่ถ้าจะบอกว่าให้มาดามหน่อยไปฟังช่องนั้นช่องนี้ช่องนี้ไอ้ที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยมาดามหน่อยก็ไม่ค่อยได้ไปดูพูดง่ายๆเลยมาดามหน่อยไม่มีเวลาที่จะไปนั่งดูว่าช่องนั้นช่องนี้เขาวิเคราะห์อะไรยังไงไม่มีค่ะพี่น้องคะแต่ถึงสิ่งที่สำคัญก็จะมีบ้างเช่นช่วงหลังๆนี่ก็จะมีช่องนั้นช่องนี้บ้างที่มาดามหน่อยไปดูเออมันเป็นจริงเพราะว่าเขาไปสัมภาษณ์ตัวจริงอย่างเช่นช่องตุ๊กติ๊กชาแนลนี่ขอเอ่ยเพราะว่าเขาไปสัมภาษณ์หมอป่าแล้วเราเองก็ได้ยินได้ฟังตรงนั้นเราก็จับมาขยายนั่นคือที่มาที่ไปแต่ถ้า เอฟ ซี บอกว่าเออ มาดามหน่อย ถ้าบางคนพูดไม่ดีก็บอกป้าป้าไปดูช่องนั้นสิมึงวิจารณ์แล้วไม่ถูกต้องมึงไปดูช่องนั้น มาดามหน่อยบอกว่าขอโทษนะคะ มาดามหน่อยไม่ใช่คนที่จะไปนั่งฟังคนอื่นวิจารณ์ เพราะว่ามาดามหน่อยคิดเสมอว่าคนที่วิจารณ์บางทีก็อาจจะเป็นเอ็นเอียงไปฝั่งนู้น บางทีก็จะเอ็นเอียงมาฝั่งนี้ บางทีก็อวยฝั่งนี้เกินไป อวยฝั่งนู้นเกินไป เราไม่รู้ เราก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ฟังตรงนั้น แต่โอเคนะมาดามหน่อยเข้าไปดูค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยเข้าไปดูช่องลุงมงลงนี่แหละค่ะพี่น้องคะมงลงนะคะพี่น้องคะมาดามหน่อยฟันธงว่าเป็นช่องที่อยู่ในเครื่องแบบค่ะพี่น้องคะเครื่องแบบมาดามหน่อยก็คือสีเหลืองเข้มๆดำๆนั่นแหละค่ะพี่น้องคะโอเคอันนั้นว่าว่าน่าจะเข้าใจมาดามอันนี้คือมาดามหน่อยคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นเพราะว่ามาดามหน่อยฟังไม่กี่คลิปเองหรอกค่ะฟังไม่จบฟังไม่กี่คลิปหรอกค่ะพี่น้องคะโอเคเข้าไปฟังหลังจากนั้นแล้วมาดามหน่อยก็ไม่ได้เข้าไปฟังเลยบอกตรงๆอันนี้ต้องขอโทษจริงๆ เอฟ ซี แนะนำมาบอกว่าให้ไปฟังขอโทษนะคะมาดามหน่อยไม่ไม่ไม่มีเวลาพอที่จะไปนั่งฟังตรงนั้นแต่โอเคเข้าไปฟังเพื่อที่จะได้ข้อมูลบ้างแต่มาดามหน่อยได้ยินน้ำเสียงค่ะพี่น้องค่ะได้ยินเสียงได้ยินน้ำเสียงการพูดลักษณะนี้การนู่นการนี่ลักษณะนี้การที่มีเทคนิคในการพูดเอ่อเอ่อนู่นนี่ประมาณมาดามหน่อยไม่วิจารณ์ว่าโอเคคุณไปอวยใครอะไรใครมาดามหน่อยไม่ฟันธงตรงนั้นแต่มาดามหน่อยไปฟังแค่น้ำเสียงว่าโอเคน้ำเสียงนี้น่าจะเป็นคนคนนี้ค่ะพี่น้องคะโอเคเราก็ไม่ว่ากันแต่คราวนี้มาดามหน่อยจะเล่าให้ฟังกรณีที่ทุกคนที่ไปทะเลาะเบาะแว้งไปถกไปเถียงกันว่าช่องนั้นเป็นช่องที่ไม่ดีอวยเกินไปหรือช่องนี้ดีนะที่มันพูดพูดเนี่ยก็พูดความจริงนั่นแหละอะไรยังไงมาดามหน่อยขอบอกอย่างนี้ค่ะหยุดค่ะพี่น้องคะหยุดหยุดทุกคนคำว่าหยุดนี่ก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นช่องไหนเอารวมๆไม่ว่าจะเป็นช่องไหนอะไรก็ตามถ้าตัวเองคิดว่าเข้าไปแล้วไม่ดูไม่ฟังหรือไม่ถูกใจหรือโอ้ยขั้นแขวอุ้ยกูสร้างมึงกูเหมือนกูฟังนู่นนี่ไปด่าเขาหยุดค่ะหยุดในการที่จะไปคอมเมนต์ไปด่าคุณไม่เห็นด้วยคุณเห็นต่างคุณวิจารณ์วิจารณ์เอาให้มันเบาๆพอประมาณไม่ต้องไปอินเกินไปไม่ต้องไปด่าเกินไปคุณไม่ชอบคุณไม่อะไรคุณก็ไม่ต้องเข้าไปดูไม่ต้องเข้าไปฟังค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าบางคนก็ด่าซะแรงบางคนก็อวยซะแรงเกินไปอวยแล้วไปด่า เอฟ ซี กันเองอวยกับถ้ารู้ว่าเขาคอมเมนต์แล้วเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ไปด่าเขาอย่างหนักอะไรอย่างนั้นก็คือมาดามหน่อยขอร้องว่าหยุดเถอะค่ะพี่น้องคะอย่าอินเกินไปเบาได้เบาถ้ากรณีช่องมงลงเนี่ยถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้าไปดูก็ไม่เป็นไรก็เฉยเฉยไปก็ไม่ต้องไปเข้าไปฟังแล้วก็ไปฟังแล้วก็ออกมาวิจารณ์หรือก็ไปเขียนติดๆลงข้างล่างใต้คลิปเขาหลังจากนั้นแล้วเขาก็มาด่ากันสิคราวนี้การด่ากันถ้าคุณอ่านแม้กระทั่งมาดามหน่อยเองการที่ทำคลิปลง YouTube เป็นยูทูบเบอร์นี่แหละแล้วพอทำคลิปไปไปไปแล้วอีกคนนึงอาจจะไปฟังเอาแค่ตอนเดียวหรือสองตอนฟังไม่จบ ฟังไม่ได้ศัพท์จับมากระเดียด หลังจากนั้นแล้วก็จะกลายเป็นว่ามาเขียนคอมเมนต์ด่ามาดามหน่อย มาดามหน่อยก็เคยเขียนต่อไปเหมือนกันว่ากรุณาฟังคลิปให้มันจบว่าทั้งคลิปนี่หมายถึงอะไร ไม่ใช่มาจับเอาแต่ตอนต้นหรือมาจับเอาแค่ท่อนกลาง หรือเอาแค่ท่อนปลายแล้วมาวิจารณ์ว่าเอออีหามึงพูดไม่รู้เรื่อง มึงพูดไม่จริง มึงไปยอกโยโปปั้นคนนั้นมึงไปด่าคนนี้มันไม่ใช่ค่ะพี่น้องคะนี่คือยกตัวอย่างจากช่องฮักนัสวีเดนของมาดามหน่อย ฟังนิดหนึ่งแล้วจับฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดก็มาด่า พออ่านแล้วเราก็อ่านล่ะค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยก็อ่านแต่บางทีไม่ได้ตอบ เพราะบางทีตอบไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าสมองเราเนี่ย การที่คนอวยโอเค ทุกคนชอบอวยนั่นแหละค่ะพี่น้องอะไม่ได้อ่านความดีๆดีๆมันก็ดีใจหมดแหละค่ะพี่น้องคะแต่พอไปอ่านเจอในสิ่งที่มันไม่ดีมันก็กลับมาคิด มันก็ทำให้เราเอ่อเขาเรียกอะไร จากความที่มีความกระตือรือร้นอยู่ง่ายๆนะพี่น้องเนาะเปรียบเทียบง่ายๆคนที่มีความกระตือรือร้นอยู่ที่จะทำอะไรยังไงให้มันดีๆเนี่ย แต่พอมาโดนคอมเมนต์ถ้าไปอ่านเจอมันก็นอยบ้างแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เกิดอาการบ้างแหละค่ะพี่น้องคะฉะนั้นก็คือโอเคมาดามหน่อยก็มีการอ่านแต่ไม่ตอบดีกว่าประมาณเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังจำไว้ว่าไม่ว่าจะช่องไหนไม่ว่าจะเป็นช่องของลุงมงลงอะไรนี่ก็ตามค่ะพี่น้องค่ะถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องไปนั่งวิจารณ์ไม่ต้องไปบอกใครว่าเออมึงไปดูช่องนั้นสิมึงไปดูช่องนี้สิมึงพูดไม่ถูกมึงไปดูช่องนี้สิช่องนี้ทุกคนเขาใช้วิจารณญาณถ้าเป็นคนที่ปกตินะพี่น้องนะมาดามหน่อยให้อย่างนี้พูดแบบคำสุภาพนิดหนึ่งถ้าเป็นบุคคลที่ปกติเป็นคนที่ฟังข่าวแบบใช้วิจารณญาณในการรับชมเนี่ยเขาย่อมรู้แหละค่ะว่าควรที่จะฟังเรื่องอะไร ฟังได้แต่เขาจะคิดตามหรือเปล่า ฟังได้แต่เขาจะเชื่อหรือเปล่า มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้าเข้าไปฟังแล้วบางคนก็จะบอกว่า <coughs> มีคนแห่แหนไปเยอะแยะ แห่แหนไปเยอะแยะ เนื้อในบางทีขึ้นหัวข้อ มันก็สามารถที่จะทำให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนไม่ถึงจะไม่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงคนที่ผ่านไปถ้ามันเด้งขึ้นทางทาง YouTube แล้วเนี่ยถ้ามันเด้งทางโซเชียลแล้วเขาก็เข้าไปฟัง แต่ถ้าขึ้นหัวข้อไม่ดี แล้วก็พูดในอีกอย่าง มันก็กลายเป็นว่าเขาก็ฟังแค่ครั้งสองครั้งแค่นั้น อันนี้เราก็ต้องรับให้ได้ค่ะพี่น้องคะสรุปง่ายๆว่าสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนอะไรยังไงจะขึ้นหัวข้ออะไรยังไงบางทีขึ้นหัวข้อเวอร์วังอลังการเกินไปบางทีเขาก็เข้าคุณอาจจะได้คลิกจากคนที่เข้าไปดู แต่คลิปที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอาจจะไม่ไม่มีใครเข้าไปดูมันก็เป็นไปได้ อันนี้เราก็ต้องทำใจ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ ไม่ต้องไปบอกว่าคนนั้นดีคนนี้เลิศคนนี้พูดถูกคนนี้วิจารณ์ถูกอะไรยังไงก็ไม่ต้องกับพี่น้องคะเพราะบางทีถ้าเราไปวิจารณ์คนนั้นเออเธอวิจารณ์ไม่ถูกสมมติ มันก็จะมีคนมาตอบกลับอีกแล้วนะมึงรู้ได้ไงว่ามันไม่ถูก หรือบางคนก็บอกว่าเออฉันเห็นด้วยกับเธอนะถูกต้องถูกต้อง แล้วมันก็จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งมาเขียนว่า แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันพูดนะถูกต้องถูกต้องกูนี่ถูกต้องอะไรทำนองนั้นมันก็จะเป็นการด่ากันไม่จบเบาได้เบาสรุปค่ะพี่น้องคะอยากให้พี่น้องจังสิ เป็นความที่มีความสุขในการรับฟังรับชมพูดจากันทุกคนมีสิทธิ์อย่างมาดามหน่อยเองทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็คือมีสิทธิ์ที่จะนั่งวิเคราะห์วิจารณ์ พิจารณาดูว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรประมาณค่ะพี่น้อง คะโอเค
Ja, jag förstår.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
Nej, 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 nej. Jag, jag eh, vänta ett tag.